สวัสดีครับ สวัสดีครับ อิ๊ก Excel VBA Design นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของการคำนวณ อายุนะครับ ปีเดือนวันนะครับสำหรับคลิปที่แล้วมีเพื่อน มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า สูตรยังไม่ตรงนะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอแก้ไข ให้นะครับผม โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ Excel Excel เวอร์ชันที่ผมใช้งานอยู่ก็จะเป็น สามหกห้า นะครับผม ในการคำนวณครั้งนี้ก็จะไม่มี DATEDIF เหมือนเดิมนะครับ DATEDIF ไม่ใช้นะฮะ คือไม่มีครับ ใน สามหกห้า ไม่มี DATEDIF โอเค ผมก็จะมาเริ่มในเรื่องของ list สำหรับวันเดือนปีก่อนนะฮะ โอเค ได้ list วันเดือนปีมาแล้วก็จะทำ pivot แล้วก็ slicer นะครับ pivot ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ วัน แล้วก็เดือน insert pivot ตรงนี้ เลือกมันมาที่ row นะฮะ คลิกขวา option นะครับ แล้วก็ total ก็เอาออกนะฮะ display เปลี่ยนจากคลาสสิกออกมาเป็นแบบนี้ โอเค ได้ตามนี้ โอเค ได้วันเดือนปีแล้ว เดี๋ยวผมจะทำ slicer นะครับ ตัวอย่างที่เดือนอ่าวันกันนะครับ คลิก table แล้วก็มาที่ analyze นะฮะ แล้วก็ไป insert นะครับ โอเค ได้ตารางมาตรงนี้ เราเลือก option ได้นะฮะ จัดช่องตารางได้นะฮะ เพิ่มช่อง แล้วก็ย่อขยายได้นะครับ อ่า ได้วันมาแล้วหนึ่ง ต่อไปเดือน คลิกที่ table analyze แล้วก็ไป insert slicer นะครับ คลิก เลือกนะฮะ range สำหรับ เดือนนะครับ มาที่ option นะฮะ แล้วก็เลือกคอลัมน์ตรงนี้ฮะ ปรับได้นะฮะ ขยาย จัดรูปแบบ option อีกทีหนึ่ง อ่าจัดตารางได้ตามนี้นะครับ slicer สำหรับ เลือก วัน เดือน หรือว่าปีพศนะฮะ ทีนี้เราก็จะผูกสูตรกันตรงนี้นิดนึงนะครับ เท่ากับ date นะฮะ date วงเล็บ year ก็คลิกที่ year เลยฮะ คอมมาแล้วก็ไปที่เดือนนะครับ แล้วก็วันนะฮะ กด enter นะฮะ ได้ตามนี้ โอเค แล้วก็ cut slicer ไปไว้ที่ชีตใหม่นะครับ โอเค เราคัด เราคัด slicer มาไว้หน้าอีกชีตหนึ่งนะฮะ จัดเรียง slicer เรียบร้อย ลิงก์สูตรผูกสูตรเรียบร้อย แล้วก็เราจะมาเริ่ม วันที่นะครับ birthday นะฮะ birthday แล้วก็ to อ่าโอเค to นะฮะ ตรงนี้ผมใส่เป็น today ไว้ก่อนนะฮะ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็เท่ากับชีตนี้เลยนะฮะ โอเค วันคลิปที่แล้วก็เป็นที่ ยี่สิบแปด เดือนห้า เอ่อ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะฮะ เริ่มต้น ตามนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะฮะ สำหรับ year month date year ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ year flag เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้น จนถึง สิ้นสุดนะฮะ โอเค ได้ตามนี้ เราก็จะมีฟังก์ชัน เพื่อ เพื่อตัดทศนิยมออกไปตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็อันที่สองที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น mod นะฮะ ฟังก์ชัน mod ทำอะไร mod ก็ เลือกใช้เฉพาะทศนิยมนะครับ โอเค เลือกมาเฉพาะทศนิยมนะฮะ ต่อมาตัวแปร อีกหนึ่ง มันนะครับ เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า นะฮะ หารด้วย วงเล็บ สามหกห้า หาร สิบสอง นะฮะ ตัวแปรตัวที่หนึ่ง ตัวแปรตัวที่สองก็คือ สามร้อยหกสิบห้า หาร สิบสอง นะฮะ โอเคนะครับ อลองเข้าสูตร สามหกห้า หาร วงเล็บ สามหกห้า หาร สิบสอง นะครับ ได้เท่าไหร่ สิบสอง เดือน โอเค แล้วก็ สามหกห้า หาร สิบสอง ได้เท่าไหร่ครับ เท่านี้นะฮะ เพื่อความถูกต้องผมก็เลยต้องเข้าสูตรแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ตัวเลขแบบ fix ไปเลยนะฮะ โอเค ต่อมา ในส่วนของเดือนนะครับ ก็คำนวณเหมือนเดิมนะฮะ year flag นะฮะ วันที่เริ่มต้น สิ้นสุด ตรงนี้ เราจะเอาจุดทศนิยมมาคำนวณนะครับ ก็ใส่ หมดเข้าไปก่อนนะฮะ ได้ทศนิยมมาแล้ว เราก็คำนวณต่อเลยครับ คูณ สามหกห้า หารด้วยวงเล็บ สามหกห้า หาร สิบสอง นะครับ ได้ตามนี้นะฮะ เจ็ดจุดหก โอเค ต่อมาเดทนะครับ เท่ากับ อ่า year year flag นะฮะ อ่า วันเริ่มต้นจนถึง สิ้นสุดวันที่เราต้องการคำนวณก็คือเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมเอา จุดทศนิยม มาคำนวณนะครับ ใส่มอดเข้าไป โอเค กด enter ได้ตัวนี้มานะครับ ก็เอามาคำนวณคูณ สามหกห้า หาร หารด้วยวงเล็บ สามหกห้า หาร สิบสอง นะฮะ ได้มาแล้ว ได้เดือนมาแล้ว เราก็มาคำนวณวันต่อนะฮะ ก็เอาทศนิยมมาอีกนะฮะ หลักการก็คือเอาตัวทศนิยมมา ปีทศนิยมของปีก็เอามาคำนวณเดือน เดือนทศนิยมของเดือนก็เอามาคำนวณวันนะครับ ก็คูณเข้าไป สามหกห้า หาร สิบสอง นะฮะ โอเค นี่นะครับ ได้ตามนี้ ทีนี้ วันเดือนปีไม่น่าจะมีจุดทศนิยมเราก็เอาออกใช่ฮะ ใช้ int กด enter มาแล้ว วงเล็บ enter ไปเลยครับ โอเค จริงๆฟังก์ชันนี้ผมกะว่าจะเอาไปทำอีกฟังก์ชันนะฮะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้ จะได้ ใช้งานนะครับสำหรับ ฟังก์ชันอีกคำนวณอายุนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาสูตรพวกนี้ ไปใส่ใน ฟังก์ชัน วี บี เอ นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นสูตรมาง่ายๆนะฮะ ก็คือประมาณนี้นะฮะ อ่าผมมี ประมาณนี้นะฮะ อีกแยกตัวเลข อ่า ผมก็จะแยกตัวเลขตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับได้ตัวเลข แล้วก็ใส่ตัวคั่นเข้าไป เห็นไหมฮะก็จะได้จำนวนตัวเลขออกมาตรงนี้ ถ้าคุณจะแยกตัวเลขตรงนี้คุณต้องใช้กี่ฟังก์ชันนะครับ ผมก็จะเอาฟังก์ชันของ ที่ผมคิดขึ้นมาตัวนี้แหละว่าจะเอาไปใช้งาน เกี่ยวกับวันเดือนปียังไงนะฮะ โอเคเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันสำคัญก็คือตรงนี้นะครับ วันเดือนปีที่จะเอามาคำนวณเนี่ย ถ้าเลี่ยงได้อย่าใช้เป็นพศนะฮะให้ใช้เป็นคศนะครับ เพราะว่า Excel เนี่ยมันจะมองสมมติว่าปีวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันจะมองเป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งคริสตศักราชสองห้าหกสี่นะครับ ถึงคุณจะเอาแค่ ข้ามปีมาคำนวณหกสาม หกสี่มาคำนวณเนี่ยมันก็อาจจะคำนวณได้แต่มันจะมองเป็น ปีคศหกสี่กับหกสามนะฮะควรที่จะใช้คริสตศักราชนะครับ หรือถ้าจะใช้ตรงนี้ก็ต้องแปลงก่อนนะฮะ ถ้าจะแปลง ตรงนี้นะครับทำยังไงนะฮะก็คือ ตรงนี้พศเนี่ยจะมี จำนวนมากกว่าคศเนี่ยอยู่ห้าสี่สามนะฮะ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราใช้ e date นะฮะ e date ในการคำนวณนะฮะ เริ่มต้นตรงนี้นะครับ ลบด้วยห้าสี่สามมันนะฮะคูณสิบสองนะครับ อ่า โอเคไหมฮะ แปลงก็แปลงได้ตามนี้ แล้วค่อยเอาตัวนี้ไปคำนวณนะครับ อย่าใช้แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะคำนวณมาแล้วถูกต้องก็มันอาจจะแบบ ตรงอาจจะตรงกันนะฮะในปีนั้นกับปีนี้อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าให้ใช้งานก็คือต้องใช้แบบนี้ฮะแปลงออกมาก่อน แล้วหรือไม่ก็ให้ใช้แบบตรงๆไปเลยนะครับ โอเคอ่ะสูตรลองดู เคส คลิปก่อนก็เมื่อวานก็เป็นวันที่หนึ่งเดือน โทษทีวันที่สิบหกนะฮะเดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบนะครับ นะตรงนี้ โอเคไหมฮะ สี่ สามสองหนึ่ง โอเคไหมครับ สิบหก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ด อ่ะ ลองเอาสูตรนี้ไป ทดลองใช้ดูนะครับว่ามันตรงหรือเปล่าเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะ เต็มๆนิดนึง อ่ะผมแอดสูตรตรงนี้ให้ อ่ะ ลองดูนะครับแล้วก็เอาไปใช้งานกันดู ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ทำคลิปแก้ไขให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ ขอตัวไปทำฟังก์ชันอีกก่อน โอเคสวัสดีครับ